จับชีพจรมาแล้วนะครับคุณตั๊กต้องเฉลยแล้วแหละว่าไออุปกรณ์ไฮเทคที่คุณตั๊กพูดเนี่ยนะครับมันจะไปอยู่ใน
ค่ะ
Volvo รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับเผื่อว่าผมเนี่ยจะไปซื้อมาขับบ้าง
ได้เลย พ่อเลี้ยงคะ
อันแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวน้องจะจัดให้เลยนะคะ
ครับผม
ดูสิว่ามันจะซื้อไหม
อะไรนะครับ
ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ หรูหราเนียนเข้ารูปคุณภาพเหนือราคาต้อง Master M อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าวันนี้เราจะพูดถึงสมาร์ทโฟนระบบ Android และเครื่องเสียงในรถยนต์ก็เพราะว่า Volvo เขานำระบบปฏิบัติการ Android สำหรับสมาร์ทโฟนมาติดตั้งในระบบสื่อสารภายในรถเป็นครั้งแรกค่ะโดยเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับกลุ่ม Open Automotive Alliance ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของผู้นำในธุรกิจเทคโนโลยีและก็รถยนต์เพื่อร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีที่จะนำระบบปฏิบัติการที่พวกเราคุ้นเคยกันดีในสมาร์ทโฟนมาติดตั้งในรถยนต์ โดยมีชื่อเรียกว่าระบบ Android Auto โดยระบบนี้นะคะจะมีรูปแบบและก็การใช้งานเหมือนกับสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตทั่วไปค่ะติดตั้งอยู่บริเวณคอนโซลหน้าพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ สำหรับผู้ใช้รถ Volvo นะคะที่มีระบบ Android Auto จะสามารถใช้งาน Google Search Google Map Google Play Music และแอปพลิเคชันอื่นๆได้มากมาย อาทิ Spotify ผู้ขับสามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้เหมือนกับที่เคยใช้ในสมาร์ทโฟน แต่เปลี่ยนจากการสัมผัสที่หน้าจอโทรศัพท์มาเป็นการสั่งงานด้วยเสียง เปลี่ยนมากดปุ่มที่พวงมาลัย หรือจะเปลี่ยนมาสัมผัสที่หน้าจอบริเวณคอนโซลหน้าแทนก็ทำได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้หน้าจอสัมผัสของ Volvo ยังสามารถใช้เมนูในโทรศัพท์และเมนูที่ให้ข้อมูลสำคัญต่างๆของรถได้พร้อมกันโดยไม่ต้องเปลี่ยนหน้าต่างไปมาค่ะ โดย Volvo จะติดตั้งระบบ Android Auto ในรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นมาภายใต้การออกแบบ Scalable Product Architecture หรือ SPA ยกตัวอย่าง ใน Volvo XC90 ใหม่ และนอกจากนี้ Volvo ก็ยังติดตั้งระบบปฏิบัติการของ Apple CarPlay TM ในรถยนต์รุ่นใหม่ทุกรุ่นที่พัฒนาขึ้นภายใต้การออกแบบ SPA อีกด้วย ซึ่งส่งผลให้ผู้ขับ Volvo สามารถเชื่อมต่อระบบสื่อสารของสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะยี่ห้อไหนได้ง่ายๆผ่านทางหน้าจอสัมผัสในรถยนต์ค่ะ ดิฉันว่าคนที่ชอบพวกแบบโซเชียลมีเดียชอบเทคโนโลยีอะไรแบบนั้นน่าจะชอบ Volvo นะคะ เพราะว่า
ครับผม
เทคโนโลยีเขาอัดมาให้เต็มขนาดนี้ ไปไหนก็ได้แชทได้เม้นแบบตลอดเวลาอย่างนี้ไม่มีการแบบหยุดเลย
ใช่ ถูกต้องนะครับแต่ก็แนะนำว่าควรจะไปแชทไปเม้นต์กันตอนรถติดนะครับเพราะว่าเล่นโซเชียลมีเดียไปด้วยขับรถไปด้วยเนี่ยบางทีอุบัติเหตุมันจะถามหาเราได้คุณตั๊ก
อืมถูกต้อง ใช่ค่ะ แล้วก็พูดไปนั่นแหละแต่เขาก็ยังทำกันอยู่
อืม
<laughs> แต่ว่าไปเจอมาจริงๆนะเห็นมากะตาว่าขณะที่ขับรถไปด้วยแล้วก็ได้รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆค่ะ
ครับผม
เราก็เปลี่ยนจากเรื่องอุบัติเหตุมาเป็นเรื่องรถของเรากลับมาต่อดีกว่า
ถูกต้องนะครับมันจะกลายเป็นรายการรณรงค์ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกันไปแล้วนะครับ
ต้องกับ SUV ของ Chevrolet ค่ะ ช่วงเปิดอก คุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามากันที่ตึกราสารนะคะ ที่ทำการของทาง Chevrolet ค่ะ แล้วก็ผู้บริหารคุณเติ้งสวัสดีค่ะคุณเติ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ถามถึง Chevrolet นิดนึงนะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์รุ่นไหนอะไรน่าสนใจบ้างแต่ละรุ่นนะคะ
อ๋อ เชฟโรเลตก็เรามีทั้งหมด 6 รุ่นนะครับในตลาดนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือว่าเป็นในเรื่องของ SUV แล้วก็ในเรื่องของ Passenger Car นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่เราโฟกัสเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวSUV นะครับ ซึ่งเป็น flagship เลยใช่ครับ
คือคันนี้เลยที่เราเห็น
เป็นคันนี้เลยนะครับ Captiva นะครับ
Captiva ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวนี้มันเป็น new model เลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับเพิ่งออกมานะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ในเรื่องของคอนเทนต์
ค่ะ อืม
ความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยที่เปลี่ยนนะครับ ก็ในเรื่องของตัว
ค่ะ
PEPS นะครับ ก็ Passive Entry และ Passive Start เราสามารถที่จะเข้าไปในตัวรถได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจหรือรีโมทเพื่อที่จะเปิดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เราเข้าไปใกล้ ๆ เราก็สามารถที่จะเปิดประตูได้เลย
สะดวกสบายมากขึ้นอืม
เมื่ อคุณมีกุญแจอยู่ที่กระเป๋าหรือว่าใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว tail lamp ตัว LED นะครับ ไฟท้ายจะเป็นในเรื่องของ LED
ค่ะ
ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพของ ตัวการมองเห็นเนี่ยชัดเจนขึ้น แล้วก็สปอร์ตขึ้น
อืม ค่ะ
ดูสวยงามขึ้นขึ้นเยอะเลยนะครับ โดดเด่น
มี daylight อะไรกับเขาไหมคะ
ตอนนี้ Daylight เรายังไม่มีนะครับ แต่ในอนาคตเราจะพยายามที่จะ develop ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ภายนอกที่เปลี่ยนไปก็คือตัวไฟข้างหลัง
ใช่ครับภายนอกก็มี
แล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่เปลี่ยน
ก็จะมีในเรื่องของตัว side step นะครับ
ค่ะ
ตัว side step เนี่ย ตัวบันไดข้างนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งให้กับตัวรุ่น LTZ
อ๋อ
นะครับ LTZ ตัวดีเซล ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของเราเลย
ค่ะ อืม
ก็จะติดตั้งให้ดูมัน
ค่ะ
Luxury ขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบรับความต้องการของลูกค้าในตัวเมืองมากขึ้น เพราะว่าจากที่เราทำ
อืม
research มาเนี่ย เราจะพบว่าคนที่ใช้ Captiva เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเมือง
เป็น
นะครับ
คนนั้นเป็นรถครอบครัวอะไรอย่างงี้ป่ะ
จริงๆ ผมมองว่ามันเป็นรถที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณเลยนะ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นรถครอบครัวซะเกินไป เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะซื้อรถไปก็จะดูที่เหมือนแบบมีคลาสนิดนึงในการที่คุณจะ ได้ขับรถคันนี้อะไรเงี้ยครับประมาณ
ค่ะ ก็ติดบันไดไปให้ด้วยสำหรับรุ่นท็อปแล้วถ้าเกิดเราจะแบบไปลุยนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้เราสามารถถอดบันไดเองได้ไหมคะ
ใช่มันก็ ไม่สามารถที่จะถอดได้นะครับ มันก็ติดไปเลย คุณสามารถที่จะลุยไปได้ทุกที่เลย
อ๋อไม่จำเป็นต้องมันไม่เกะกะอ๋อค่ะ
ไม่จำเป็นต้องถอดเลย ไม่เลยครับ เราสามารถที่จะลุยไปตาม สถานที่ต่างๆได้
อืม
โด
โอ้ยดีจังเลยไม่เกะกะด้วยค่ะแล้วนอกจากบันไดแล้วภายนอกยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ยง่าย ใช่ครับ ใช่ ส่วนภายนอกเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการทำโครมขึ้นมาของตัวไฟ fog lamp นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดีไซน์ใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของตัว grille นะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำดีไซน์ change นิดหน่อยดีไซน์
ดูดุขึ้นนิดนึงนะ
ใช่ดูดี
หนุ่มขึ้นด้วย
แหละดู luxury นิดนึง
<laughs> ค่ะ แล้วอย่างอื่นมีไหมคะหรือว่าเข้าไปที่ภายในแล้วตอนนี้
ตอนนี้เราน่าจะต้องเข้าไปที่ภายในเลยนะครับ
ภายในมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากรุ่นเดิม
พวงมาลัยนะครับ
ค่ะ
เราทำการ พัฒนาขึ้น เพราะว่าเรา ทำการเก็บข้อมูลจากลูกค้า และลูกค้าเนี่ยพอเวลาทำงานกลางคืนเนี่ย
ค่ะ อืม
จะไม่เห็นปุ่มที่อยู่บนพวงมาลัย เราก็เลยใส่ไฟเข้าไปให้สามารถที่จะกดใช้งานได้แม่นยำขึ้น
อ๋อ
ก็จะสามารถทำงานได้ในตอนเวลากลางคืนเนี่ย
อืม ค่ะ
ดีมากขึ้นครับ
เออคนอื่นก็ไม่เคยรถคันยี่ห้ออื่นก็ไม่เคยคิดกัน
<laughs> อาจจะมีครับ แต่ของเรานี่ก็พัฒนาขึ้นนะครับ
<laughs> ค่ะนอกจากพวงมาลัยแล้วมีอะไร
พวงมาลัยแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว display ก็จะเป็นตัว display ที่โชว์ในเรื่องของ navigation
ค่ะ
ตัวนั้นเราก็ทำการ develop ขึ้นใหม่ทำการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ ใช้งานง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็แสดงผลหน้าจอได้สวยงามขึ้นนะครับ
อืมค่ะแล้วมันหาทางได้ง่ายขึ้นไหมคะ
เป็น ก็ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงขึ้นนะครับ
อืม ค่ะเพราะบางทีคุณผู้ชมหลายท่านโทรมาในรายการถามแบบเออมันหามันแบบไปตามที่ที่เขาต้องการบางทีมันยากอะไรเงี้ยเขาเลยบอก
ครับผม ครับ อ๋อ ครับ อันนี้ ใช่อันนี้
แต่ของเราปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว
เราก็ปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของซอฟต์แวร์
ค่ะ
เราก็ทำการ contact กับทาง Google Map นะครับ
อ๋อทาง Google ไปเลย
ครับผม ครับผม
ค่ะนอกจากนั้นมีอีกไหมคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวแอร์นะครับ อุปกรณ์แอร์เนี่ย เราก็จะแยกเป็นปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับ
ค่ะ
ก็เป็น dual climate control ก็คือคนซ้ายอยากปรับ ที่ 25 องศา คนขวาอยากจะปรับที่ 24 องศา เราก็สามารถที่จะปรับได้
ค่ะมีแอร์แถวหลังให้ด้วยไหมคะ
นะครับแยก แอร์ถอยหลังเรามีอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
นะครับ ไอตัว seat ที่เป็นเบาะ3นะครับ แถวที่ 3 เราก็จะมีแอร์ให้อยู่แล้ว
อืมค่ะมีเครื่องแบบไหนขนาดไหนบ้าง
ครับผม เครื่องนะครับ เครื่องเรามีให้เลือกอยู่ 2 แบบ ก็คือเครื่อง
ค่ะ
2.0 ดีเซล
อืม
นะครับเทอร์โบดีเซล แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็คือ 2.4 แก๊สโซลีนนะครับเครื่องเบนซินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแรงม้าก็สูงมาก แล้วตัวนี้เครื่องดีเซลเนี่ยเป็นเครื่องที่ มีแรงบิดสูงมากเลยนะครับ
อืม
ครับผม
ไอตัวดีเซลถือเป็นรุ่นท็อป
ตัวดีเซลจะเป็นรุ่นมันจะมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ
ค่ะ
จะมี LSX LS เนี่ยก็จะมีทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน แล้วก็ตัว
อืม
LTZ ก็จะมีทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินเหมือนกัน ซึ่งดีเซลเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุด
แต่คือว่ามีเครื่องยนต์2ขนาดก็คือถ้าเป็นดีเซลคือ2,000แต่ถ้าเป็นเบนซินก็คือจะ 2,400ราคาแตกต่างกันนะคะ
ซึ่งสองขนาด ใช่ครับ 2,400ใช่ครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่1,298,000 บาท แต่ถ้าเป็นราคาตัวที่ท็อปสุดเลย
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ว่า ไม่แพงครับ1,719,000 บาท
อืมโอเคเนาะราคาใช้ได้
ใช่ครับ
แล้วออกมาใหม่อย่างนี้ไม่คิดจะแบบติดแก๊สมาให้พร้อมกันแต่ในโรงงานเหมือนกับเชฟโรเลตรุ่นอื่นๆนี้ไหมคะ
อ๋อ คือ ตัวผมมองว่าตัวสำหรับ Captiva เองเนี่ย ผู้ที่ใช้รถระดับ Luxury Car อย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าน่าจะ มีความพร้อมในการที่จะขับรถที่เป็น น้ำมันปกติเลย แล้วก็ในเรื่องของตัว
อืม
พลังงาน ทดแทนเนี่ย เรา develop ในเรื่องของเครื่องยนต์ให้สามารถเติม E85 ได้นะครับ
โอ้เติมมาได้
สำหรับเครื่องแก๊สโซลีน
ค่ะก็ประหยัดด้วย
เบนซิน ก็ประหยัดด้วยแล้วครับ ตอนนี้ช่วยประหยัดได้เยอะมาก
ค่ะ ถ้าถามถึงบุคลิกของคนที่ใช้ Captiva ตัวใหม่อะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกแบบไหนหรือว่ามีไลฟ์สไตล์เป็นยังไงถึงจะแบบมาเลือกใช้ Captiva
ผมมองว่าคนที่ใช้Captiva ตัวใหม่เนี่ย
ค่ะ
อย่างแรกเลยเขาน่าจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จชีวิตระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วเขากำลังมองหาสิ่งใหม่ ๆ หรือว่าอีก
อืม
เป็น goal อีก goal หนึ่งของชีวิตนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาเติมเต็มชีวิตของเขา แล้ว Captiva เนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์ให้กับบุคคลกลุ่มนี้ ได้ดี
ใครยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดอะไรอยู่นะซื้อ Captiva ไว้ที่บ้านแล้วจะเติมเต็ม
ก็น่าจะเติมเต็มใช่ครับประมาณนั้นนะครับ
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะสำหรับตัวของ
สำหรับ
Chevrolet แล้วก็ Captiva
โปรโมชั่นตอนนี้เราทำการ launch ในเรื่องของ 6 plus 6 นะครับ
ค่ะ
ก็มี ในเรื่อง บริการหลังการขาย ที่เรารับ maintenance ฟรีนะครับ
อืมค่ะ
ถึง 6 ปี
6ปีเลยนะคะ
นะครับรับประกันคุณภาพถึง 6 ปี
ก็คุณผู้ชมที่สนใจแล้วก็อยากจะเติมเต็มช่องว่างที่หายไปในชีวิตก็
นะครับ ครับ
มาเลือกใช้ Captiva ได้รวมทั้งรุ่นอื่นๆของ
ครับดีว่า
Chevrolet ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเติ้งด้วยค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ